วิญญาณคือนามธรรม สิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปประกอบด้วยรูปและนามมาประชุมกัน คำว่าวิญญาณจึงไม่ได้หมายถึงผีหรือเทวดาเท่านั้น แต่ยังหมายถึงมนุษย์ด้วย หากท่านเป็นผู้หนึ่งที่ต้องการร้องทุกข์ ไม่ว่าจะเป็น คนร้องทุกข์เรื่องผี หรือผีร้องทุกข์เรื่องคน หรือคุณต้องการให้เราบรรเทาทุกข์เรื่องใดๆ ติดต่อมาหาเราตามที่อยู่ข้างล่างนี้ สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐกรรัตนจิราวัฒน์ อาจารย์หน่องโหนคิวทอง ผู้ดำเนินรายการช่วงวิญญาณร้องทุกข์ สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เธอได้มาร้องทุกข์กับอาจารย์ เรื่องชื่อของเธอ เธอบอกว่าชื่อของเธอนั้นทำให้ชีวิตของเธอติดติดขัดขัด แต่เมื่อวันที่เธอมาพบกับอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์สัมผัสได้กลับไม่ใช่เรื่องชื่อของเธอ แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ติดตามเธอมาด้วย โดยที่เธอไม่รู้ตัว ส่วนจะเป็นใครนั้น มาฟังจากปากของเธอ แขกรับเชิญของเรา พี่ปุ้ม ธนวรรณ ปีตะนีรวัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปุ้ม
ค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ พี่ปุ้มเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้มแนะนำทางบ้านสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อจริงชื่อธนวรรณ ปีตะนีรวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อปุ้มค่ะ ก็ส่วนมากแล้วจะไปทำบุญที่วัดอุดมสิทธิกุลบางเลน โดยจะนำขนมนะคะ จะมีขนมที่ไปทำบุญด้วยก็คือเป็นวุ้น
อืม
เป็นวุ้นนะคะ ที่จะไปทำทำบุญทุกครั้ง เพราะว่าการทำบุญด้วยขนมหวานนี่จะทำให้เรามีความสุข แล้วก็มีความหอมหวานตลอดชีวิตที่ไม่มีความขมขื่นค่ะ
อืม
ในการทำบุญแต่ละครั้งนะคะ ก็จะเจออาจารย์หน่องค่ะ ที่จะไปทำบุญด้วย ในการทำบุญแต่ละครั้งนี้ก็จะมีการอัญเชิญชุมนุมเทวดา
ค่ะ
โดยเจ้าวาดเนี่ยคือท่านอาจารย์ไพบูลย์
อืม ค่ะ
จะนิยมชมชอบอาจารย์หน่องเนี่ยค่ะ ชุมนุมเทวดา เพราะว่าเวลาชุมนุมเทวดาแล้วเนี่ยเสียงจะเพราะ
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่า เออ อยากจะรู้จักนะคะค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คือวันนั้นเนี่ย อาจารย์ก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรอก
ค่ะ
อาจารย์ <laughs> ก็ไปใส่กางเกงยีนมาด้วยนะ วันนั้นใส่กางเกงยีนไป
ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาว
ค่ะ
ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็พอไปถึงก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านก็ประกาศออกทางไมโครโฟนว่าได้ข่าวอาจารย์หน่องมาเหรอเอาอาจารย์หน่องมาชุมนุมเทวดาหน่อย
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ไม่ทันที่จะตั้งตัวหรอกพอไปถึงก็เลยไปชุมนุมเทวดา
ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าเสียงของอาจารย์หน่องนะคะ เวลาอัญเชิญชุมนุมเทวดาแล้วเรามีความสุขค่ะ มันรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมและอันควร ทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เรามีความสุขจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วนะคะ คือทราบว่าอาจารย์หน่องเนี่ยดูดวงแม่น แล้วก็ดูเปลี่ยนชื่อได
อื้มค่ะ
ก็เข้าไปสอบถามนะคะ
อื
ทีนี้ก็เอ่อรู้ที่อยู่แล้วก็ไปหาอาจารย์หน่อง
มค่ะ
ในวันนั้นนะคะ ที่ไปหาอาจารย์หน่องก็ตามสบายค่ะ ไม่ได้ได้มีอะไร คือจิตใจคืออยากจะเปลี่ยนชื่ออย่างเดียว แต่ครั้นที่ไปถึงสำนักอาจารย์หน่องแล้วเนี่ย มันพลิกเลยค่ะ มันไม่ใช่
ค่ะ
มันไม่ใช่ดูเฉพาะชื่ออะค่ะ มันมีอย่างอื่นที่ติดตามตัวปุ้มมาตลอดชีวิต
ค่ะ
สี่สิบ ปี
ค่ะ
คือโดนนี้คือปุ้มไม่ ไม่ ไม่รู้ตัวมาก่อน
อืมค่ะ
จนกระทั่งอาจารย์หน่องเนี่ยได้เปิดตรงนี้มาให้
ค่ะค่ะ
ตกใจมากเลยค่ะ
เรื่องราวในวันก็คือว่าจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยจะไม่ค่อยรับเป็นชื่อ
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะไม่ค่อยเรียกว่าไม่มีเวลาเพราะการเปลี่ยนชื่อเนี่ยเอ่อเรียกว่าจะเปลี่ยนชีวิตหรือพลิกชีวิตคนด้วยเพียงชื่อเนี่ยมันมีศาสตร์ที่จะต้องใช้ในการเปลี่ยนชื่ออยู่ประมาณสิบสามศาสตร์ที่นิยมใช้กัน
ค่ะ
ในการเปลี่ยนชื่อหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ประมาณหกศาสตร์นะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาใช้แค่บริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีที่เป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าทักษะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นแค่เบื้องต้นเหมือนที่เวลาเราดูในไปค้นหาใน Google ที่ลักษณะทักษะทักษะในการเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
ตามสไตล์ของทักษะเนี่ยอันนี้เป็นเบื้องต้นแต่เมื่อมาถึงระดับมือโหรเนี่ยหรือโหราจารย์เนี่ยเขาจะใช้อีกหลายวิชาที่จะเข้าไปในทำให้ชื่อเนี้ยเหมือนกับเปลี่ยนใหม่เหมือนกับเกิดใหม่เหมือนกับสร้างสรรค์สิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่เป็นสิริมงคลด้วยใช้ดวงดาวเนี่ยมาช่วยเนี่ยจะใช้ประมาณหกศาสตร์เพราะนั้นคนที่เปลี่ยนชื่อกับอาจารย์เนี่ยไม่ง่ายๆเพราะอาจารย์จะใช้เวลามากๆที่จะหาในจุดที่เป็นข้อด้อยข้อเด่นกลบจุดด้อยแล้วสร้างจุดเด่น
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงเนี่ยสิ่งที่อาจารย์พบว่าเธอจะมาเรื่องเปลี่ยนชื่อแต่กลับมีอะไรบางอย่างติดตามเธอมาเนี่ยมาจากกลิ่นก่อนค่ะ พอพี่ปุ้มเดินเข้ามาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็เห็นไหม
รู้สึกจะมี
มีกลิ่นอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่ที่กลิ่นที่ไม่เอ่อเรียกว่าถ้าหากว่าอาจารย์สัมผัสโอปปติกะหรือที่ทางโลกเรียกว่าวิญญาณเนี่ยก็จะถือได้ว่ามันเป็นกลิ่นที่ว่าภูมิภูมิที่ไม่ไม่ดีนักพูดง่ายๆว่ากลิ่นไม่หอมกลิ่นเหมือนเหม็นกลิ่นเหมือนซากศพกลิ่นเหมือนเอ่อคนตายเสียชีวิตแล้วเราได้กลิ่นนะคะเอ่อส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อกลิ่นของน้ำอบน้ำปรุงหรือน้ำหอมหรือหรือดอกไม้สวรรค์กลิ่นที่มันเย็นสบายเนี่ย
กลิ่นขึ้นมา อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยจะเป็นเทวดา
ค่ะ
เพราะน่าอาจารย์จะรู้ทันทีว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยมาร้องทุกข์อาจารย์แน่ๆแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยได้ใช้สมาธิจนได้พบว่าสิ่งที่ติดตามพี่ปุ้มมานั้นน่าจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของเอ่อเกี่ยวพันกับความรักรวมถึงเป็นคนที่มีเกณฑ์เป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนาด้วยเมื่ออาจารย์พูดจบพี่ปุ้มว่าไงคะเฉลยอาจารย์ว่ายังไงว่ามีอยู่จริงไหมคนคนนี้
ก็ มีจริงค่ะ แล้วคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
เป็นอะไรคะ
แล้วเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวค่ะ
อืมค่ะอันนั้นอาจารย์มาพูดตอนหลังอีกด้วยมาเสริมเติมว่ามีโรคภาวะที่เกี่ยวกับเลือด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนั้นพี่ปุ้มก็เฉลยกับอาจารย์ว่าตกใจเลยเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยลักษณะไปตรงกับ
คน
อดีตแฟนสมัย puppy love
<chuckles> ใช่ค่ะ
สมัยเด็กๆแล้วไปเกี่ยวพันที่รู้ว่าทำไมหมายถึงคนนี้เพราะว่าเขานับถือศาสนา
เด็ก ๆค่ะ ตอนนั้น ศาสนาอิสลามค่ะ
นี่ค่ะโอ้
เพราะเป็นศาสนาอิสลาม
อาจารย์อยากจะบอกว่าตอนนี้อาจารย์สัมผัสได้ว่าอืมเขามาค่ะ
ตลอด ตลอดระยะเวลานะคะที่เขาเสียชีวิตไป
อืม
ได้ทำบุญค่ะให้เขา คือรู้ตัวว่า ทำแล้วเนี่ยเราสบายใจ แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้รับค่ะ เพราะเขาเป็นคนต่างศาสนา
ค่ะ ค่ะ
เราทำ ทำไม่ถูกกับวิธีของเขา
ค่ะ
เพราะพื้นฐานชีวิตของเขาที่เขาได้อ่านอัลกุรอาน เข้า เข้า เอ่อ กุโบร์ หรือว่าเข้ามัสยิด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือปุ้มก็เรียกไม่ถูกนะ
อืม ค่ะในวันนั้นสิ่งที่อาจารย์พบอาจารย์บอกว่าเอ๊ะเขามาร้องทุกข์เรื่องอะไรอาจารย์จึงดูต่อว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นสิ่งที่วิญญาณมาร้องทุกข์ก็คือว่าเขาบอกกับอาจารย์ว่าพี่ปุ้มเนี่ยพยายามที่จะทำบุญทางศาสนาพุทธอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาแต่ปรากฏว่าเขาบอกกับอาจารย์ว่าเขาไม่ได้รับแต่เขาจะได้รับจากคนที่เป็นสายเลือดเขาเท่านั้นเช่น
ค่ะ
สมมุติว่าเขาแต่งงานกับคนพุทธนะคะ แล้วลูกออกมานับถือศาสนาพุทธ แล้วลูกเนี่ยอุทิศบุญให้เขาโดยใช้หลักทางศาสนาพุทธอุทิศบุญอย่างเงี้ยเขาจะได้
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้เรียนรู้จากโอปปติกะ หรือทั้งโลกเรียกว่าวิญญาณนะคะ ท่านนี้ท่านได้บอกกับอาจารย์อย่างนี้ ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้มากับพี่ปุ้มว่าเขาไม่ได้รับเลย จากนั้นเราเลยคุยกันต่อว่าเอาละสิแล้วจะทำยังไงเขามาร้องทุกข์เรื่องอะไร
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็เลยตอนแรกอาจารย์ก็มองว่า เขาพูดในลักษณะว่า เออเขาส่งส่งความรู้สึกมาให้อาจารย์นะคะ ว่าเป็นลักษณะว่าต้องให้เราเนี่ย เอาเอากระดูกของเขาเนี่ยมาทำพิธีตามอ่าในการทางศาสนาพุทธ
อืม
ถ้าจะให้เขาทำแต่มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะศาสนาอิสลามเนี่ยเวลาเขาฝังนะคะ ก็จะฝังซับทับทับซ้อนๆกันไป
ซับซ้อน
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปไปไปขึ้นมา
ใช่
นั่นคือเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นหลักการ โดยโดยเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดคือแบบนั้น
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยสืบถามไปต่อว่า แล้วยังมีเสื้อผ้าหรือว่าของเครื่องใช้ อ่าของท่านผู้นี้อยู่ไหมพี่ปุ้มก็เลยบอกว่าโอ้เขาเสียชีวิตไป
ของ ไม่มีแล้วค่ะ ไปสี่สิบ ปี
สี่สิบปีแล้ว
ปี
เป็นผงไปหมดแล้วนะคะเสื้อผ้าก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นอาจารย์ก็เริ่มจะรู้สึกว่าอึดอัดหรือมืดมนแล้วล่ะ ว่าแล้วจะทำยังไงและจะช่วยได้ยังไง เพราะว่ากลิ่นแรงขึ้นแรงขึ้นไม่ยอมไป สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์สัมผัสได้ เขาก็บอกอาจารย์ว่า อาจารย์เนี่ย สามารถที่จะใช้วิชาสิ่งที่อาจารย์มีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาได้รับส่วนกุศลนี้ได้ ด้วยการทำพิธี นี่คือสิ่งที่ที่เขาให้อาจารย์สัมผัสได้ ให้อาจารย์ทำพิธีด้วยการ เอ่อ ให้อาจารย์เนี่ย สวดมนต์ให้กับเขาเป็นเป็นแบบในพุทธในแบบพิธีกรรมของอาจารย์ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์เคยทำมาแล้ว ซึ่งอาจารย์ลืมไปแล้วว่าอาจารย์เคยทำ
อืมค่ะ
คนที่เขาโดนของ ในต่างประเทศแล้วกลับมาในเมืองไทย
ค่ะ
อาจารย์ลืมไปแล้ว เสร็จปุ๊บ <coughs> พอเขาบอกกับอาจารย์อย่างนี้ปุ๊บ อาจารย์ก็เลยก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอาจารย์จะต้องทำอ๋อ จะต้องทำพิธีอย่างนี้ เป็นการให้จิตเขาคลายจากสิ่งที่ยึดหรือสัญญาเดิมที่เขาเคยรู้ว่าตัวเองเนี่ย เคยอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน เคยเป็น เป็นมุสลิม
มุสลิม
เขาอยากให้อาจารย์ที่คลายสัญญาตรงนี้ อาจารย์ต้องบอกนิดนึงก่อนว่า ในเรื่องของความเป็นในเรื่องของศาสนาเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ มาต้องมาร้องทุกข์กับพี่ปุ้ม เพราะเนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้องคนที่อยู่ในศาสนาอิสลามที่จะทำกุศลให้กับเขาเนี่ยเสียชีวิตไปหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เสียชีวิตไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีใครเลย
ใครเลย
ก็คือพี่ปุ้มเนี่ยท่านเดียวต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าศาสนาอันนี้ดีศาสนาอันนี้ดีกว่าไม่มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทุกศาสนาสอนให้ให้คนนั้นทำความดี
ใช่ค่ะ
ไม่มีศาสนาไหนที่สอนให้คนไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นทุกศาสนาดีหมดนะคะแต่เพียงแต่ว่าในวันนี้สิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่จะช่วยเขาได้เป็นพี่ปุ้มซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้ในสายเลือดเขาด้วย
ค่ะ
การรับในส่วนกุศลตรงนี้จึงมีกำลังที่อ่อนไม่สามารถจะรับได้แล้วเขาต้องการที่จะพ้นจากตรงนี้เขาเสียชีวิตมาสี่สิบปีแล้วไม่มีไม่ได้ไม่ไม่มีกำลังเรียกว่าไม่มีบุญที่มีกำลังมากพอที่จะผลักหรือส่งเขาอยู่ในภูมิที่ดีนี่จึงเป็นเหตุจำเป็นของเขานะคะไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นศาสนาอิสลามพอคุณเสียชีวิตลงแล้วคุณจะต้องมาทำแบบพุทธไม่ใช่นะคะอย่าเข้าใจแบบนั้นอิสลามท่านก็ทำศาสนาของท่านไปเมื่อท่านมีญาติพี่น้องของท่านท่านก็ทำในแบบของท่านไปอาจารย์รับรองว่าพ้นทุกข์ได้เหมือนกันนะคะอยู่ในระดับตามคำสอนของในแต่ละศาสนาแต่พอดีเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่เรียกว่าร้องทุกข์ในแบบที่มันมีข้อจำกัดอยู่แค่นี้นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่อาจารย์ไม่ได้เจอบ่อยนะเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนในศาสนาเดียวกันเนี่ยเป็นเคสที่สาม
ใช่ค่ะ ในศาสนาเดียวกัน อืม
สำหรับที่อาจารย์ได้ได้ช่วยเหลือนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องราวที่พี่ปุ้มมาเล่าตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี้ยได้ความรู้ส่วนในเรื่องของพิธีที่อาจารย์จะช่วยตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป
ได้ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเชิญพี่ปุ้มมาแล้วจะทำให้คนทางบ้านดูว่าในส่วนที่อาจารย์ทำตรงนี้จะช่วยปลดเปลื้องจิตหรือวิญญาณที่ยังยึดติดตรงนี้อย่างไร
ค่ะ
ความจำเป็นของวิญญาณดวงนี้บอกมาอย่างนี้เราช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ช่วยกันไป
ค่ะ
ค่ะและนี่คือช่วงสุดท้ายของช่วงวิญญาณร้องทุกข์ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ปุ้มเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้นะคะไม่ว่าคุณจะมุ่งหมายถึงพระนิพพานหรือจะเวียนเกิดในวัฏสงสารชมรายการของเราธรรมกรรมกับผีค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์และพี่ปุ้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ